การเริ่มอะไรใช่ไหม
เริ่มเลย แนะนำเลย
สวัสดีครับผมนายธนกิจนิยมรหัสศูนย์หนึ่งหกครับ
สวัสดีครับผมนายพิพัฒน์จันทร์สวัสดิ์รหัสศูนย์ศูนย์ห้า
สวัสดีค่ะนางสาวรัศมีสุขเกษมรหัสศูนย์หนึ่งสามค่ะ
สวัสดีค่ะนางสาวกนกพรสุโภรหัสศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ
สวัสดีครับผมนายจำลองสินเงินรหัสศูนย์ศูนย์หกครับ
สวัสดีครับผมนายพงศ์ตำรวจรหัสศูนย์ศูนย์สี่ครับ
ขอเชิญทุกคนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อิมินา
สกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ
ต่อไปขอเชิญทุกคนกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกัน มะยัง
ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
ต่อไปขอเชิญกล่าวคำ อาราธนาธรรมโดยพร้อมเพรียงกัน ธัมมา
จะโลกาธิปติสหัมปติกาอัญชลีนันทิวรังนายาจถา สันติทาสัตตา ชา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉัง
ต่อไปขอเชิญทุกคนกล่าวคำ พระปริตรโดยพร้อมเพรียงกัน
วิปติปฏิหาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิหาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง วิปติปฏิหาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพุทธมังคลัง
ต่อไปขอกล่าวคำบูชาข้าพระพุทธ อิ
มังสุปะพยัญชนะสัมปันนังสาลีนัง โภชนานัง พุทธตังวรัง พุทธัสสะปูเชมะ
มะ ต่อไป ต่อไปขอเชิญถวาย สังฆทาน อิมินา สกาเลนะ
อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อความสุข เพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
ต่อไปขอกราบลาโดยพร้อมเพรียงกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ